สถานที่ที่เราอยู่ตอนนี้นะคะก็คือโรงพยาบาลเทพา โรงพยาบาลชุมชนชั้นนำที่มีคุณภาพ สารสร้างระบบสุขภาพอย่างยั่งยืน ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ยังมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนในชุมชนอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ ทุกคนอาจคิดว่าที่ดิฉันพูดอย่างนั้นจะเป็นการอวยโรงพยาบาลเกินไป แต่ดิฉันคิดอย่างนั้นจริงๆค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเพราะอะไรตามมาค่ะ
กรุณามองที่จอภาพ อุณหภูมิปกติ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แผนก ER ของโรงพยาบาลเทพาแล้วค่ะ ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาที่นี่นะคะ มีตั้งแต่ Resuscitation Emergency Urgent และ Semi Urgent ค่ะ คนไข้ที่มาใน ER ส่วนใหญ่เกิดจากอุบัติเหตุการจราจรทางบกและ COPD ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเทพาได้มีการย้ายสถานที่ขยายขนาด เพิ่มจำนวนเตียงและอุปกรณ์ เพื่อรองรับจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้น และให้การรักษาที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นแผนก OPD ก่อนที่ผู้ป่วยจะเข้าสู่แผนก OPD ได้เนี่ยเขาต้องผ่านจุดคัดกรองเพื่อประเมินความรุนแรงของโรคและแยกผู้ป่วย ที่แผนก OPD จะแบ่งระดับความรุนแรงของผู้ป่วยเนี่ยออกเป็น 2 ระดับนะคะ ก็คือระดับที่ 4 Semi Urgent และระดับที่ 5 Non Urgent ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่แผนก IPD ค่ะ ซึ่งเป็นแผนกที่จะมีผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจเป็นหลักนะคะ อย่างเช่นผู้ป่วย COPD ผู้ป่วย Asthma แล้วก็ผู้ป่วย Pneumonia ค่ะ โดย IPD ของเรานะคะจะแบ่งเป็น 2 วอร์ดด้วยกันค่ะ นั่นก็คือหอผู้ป่วยใน 1 ซึ่งประกอบด้วยผู้ป่วยชายและเด็ก และหอผู้ป่วยใน 2 ซึ่งประกอบด้วยผู้ป่วยหญิง และเนื่องจากสถานการณ์โควิดในตอนนี้นะคะ ทางโรงพยาบาลก็ได้มีการเตรียมพร้อมรับมือ โดยการจัดเตรียมห้อง Negative Pressure ไว้ให้บริการผู้ป่วยโควิดอีกด้วยค่ะ
เราไม่ได้มีกิจกรรมเพียงในโรงพยาบาลเท่านั้นนะคะ แต่เรายังมีกิจกรรมนอกสถานที่อีกมากมาย จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มกันที่การเยี่ยมบ้านผู้ป่วยนะคะ พวกเราได้ลงเยี่ยมบ้านผู้ป่วยในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลเทพา อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา เป็นจำนวน 3 หลัง รวม 6 รายด้วยกันค่ะ ประชากรในพื้นที่นี้เนี่ยนับถือศาสนาอิสลามเป็นส่วนใหญ่ อาหารที่นิยมรับประทานก็มักจะมีรสชาติหวานมันเค็มจัด ซึ่งเอื้อให้เกิดโรคกลุ่ม NCD โดยจะเห็นได้จากทุกบ้านที่เราไปเยี่ยมนะคะ จะมีผู้ป่วยเป็นโรคในกลุ่มนี้ทุกหลังเลยค่ะ จุดประสงค์ในการเยี่ยมบ้านของเรานะคะ ก็คือเพื่อได้เห็นและเข้าใจสภาพความเป็นอยู่ของผู้ป่วย ทราบถึงวิถีการดำเนินชีวิตของเขา ทราบถึงปัจจัยที่ทำให้เกิดโรค ทำให้สามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำมากขึ้น และสามารถให้คำแนะนำในเรื่องการดูแลสุขภาพ การปรับเปลี่ยนสภาพความเป็นอยู่ของผู้ป่วยได้ตามความเหมาะสมค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มความใกล้ชิดระหว่างผู้ป่วยและแพทย์ เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการรักษามากขึ้นอีกด้วยค่ะ
ผู้คนในพื้นที่ที่เราจะกล่าวถึงต่อไปนี้ มีการรวมกลุ่มกัน โดยการมองให้เห็นจุดเด่นในพื้นที่ของตนเอง และปัญหา เพื่อนำสิ่งนั้นมาพัฒนาให้เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนค่ะ
ไม่ต้องพูดนะ ก็คือตรงนี้เลย ไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ จากที่กล่าวมาแล้วว่า ผู้คนในพื้นที่นี้ส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกร ทำให้มีแนวคิดในการส่งเสริม และพัฒนาการเกษตร โดยเป็นตัวอย่างให้ผู้คนสามารถเข้าไปศึกษาดูงาน และนำไปประยุกต์ใช้กับพื้นที่ของตนเองได้ ตัวอย่างเช่น นาอินทรีย์ เป็นการทำนาโดยไม่ใช้สารเคมี ทำให้ผู้บริโภคสามารถมั่นใจได้ว่า ข้าวที่ตนรับประทานนั้นปลอดสารพิษ 100% ในส่วนของสถาบันวิจัย คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มีการปลูกพืชหลายชนิด เช่น กาแฟ ไผ่ โกโก้ แซมเข้าไปในสวนยางพารา ที่ทุกบ้านก็ย่อมมีสวนยางพาราเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เป็นการเพิ่มผลผลิตให้สามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งปี จากเดิมที่สามารถหารายได้ได้จากยางพาราเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้สถานที่แห่งนี้ยังมีโรงเลี้ยงผึ้งที่เลี้ยงไว้เก็บน้ำผึ้งเพื่อนำไปขายสร้างรายได้ ส่วนสุดท้ายก็คือหนำวังยาว คาเฟ่ที่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้และผลผลิตทางการเกษตรมากมาย เช่น ไผ่ละตินอเมริกา กาแฟอาราบิก้า ลำไยคริสตัล โกโก้ ทุเรียน ยิ่งไปกว่านั้น คือสถานที่แห่งนี้ยังมีบ่อปลาและนาข้าว ณ หนำวังยาวแห่งนี้ เราได้รู้จักกับหน่วยงานพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล ที่ได้จัดตั้งโครงการเกี่ยวกับการจัดการขยะ การป้องกันอุบัติเหตุเกี่ยวกับการจราจรทางบก และการจัดการปัญหายาเสพติดในพื้นที่ ตำบลวังใหญ่ ซึ่งเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในตำบลอย่างแท้จริง
ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เทพายังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายรอให้ผู้คนเข้ามาเยี่ยมเยือนค่ะ
Wave Beats Music.
โดยการลงชุมชนในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าขาดบุคคลคนนี้ไป
ท่านอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าบุคคลคนนี้คือใคร และท่านมีแนวคิดอย่างไรในการบริหารและพัฒนาโรงพยาบาลแห่งนี้
ไม่เพียงแต่พัฒนาโรงพยาบาลเทพา แต่ยังรวมไปถึงพื้นที่อื่นในอำเภอเทพาด้วยค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปพูดคุยกับท่านกันเลยค่ะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเทพา นายแพทย์เดชาแซ่หลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะก็คำถามแรกนะคะ อยากจะถามว่าท่านผอคิดว่าโรงพยาบาลนี้เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างคะ
ครับ ตัวของโรงพยาบาลเทพานะครับตั้งอยู่ในอำเภอเทพาซึ่งผมคิดว่า มันจะทำให้บริบทของพื้นที่เนี่ยซึ่งมีความหลากหลายนะครับในเรื่องของพหุวัฒนธรรม มีศาสนาหลักๆอยู่2ศาสนาเป็นศาสนาอิสลาม70ศาสนาพุทธ30ซึ่งก็จะทำให้ ในเรื่องของวิถีของชุมชนเนี่ยมีความแตกต่างกันซึ่งบางคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรที่ไม่ดีแต่ว่าผมคิดว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่ดีนะครับ ในความหลากหลายตรงนี้เนี่ยก็เช่นกันเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็จะเป็นลักษณะของพหุวัฒนธรรม ซึ่งผมคิดว่ามันก็จะมีข้อดีของมันนะเช่น ถ้าถึงวันที่เราต้องไปทำกิจกรรมของศาสนาพุทธ เจ้าหน้าที่ที่เป็น นับถือศาสนาอิสลามก็สามารถที่จะ standby อยู่เวรอะไรได้ในขณะเดียวกันวันที่ มีกิจกรรมของศาสนาอิสลาม เจ้าหน้าที่พุทธก็ standby ได้ อันนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องของพหุวัฒนธรรม ต่อมาในตัวของจุดเด่นของโรงพยาบาลเนี่ยจริงๆผมคิดว่าณปัจจุบันเนี่ยโรงพยาบาลได้พัฒนาแล้วก็ เติมนะครับในส่วนของบุคลากรเนี่ยผมคิดว่า พอเพียงในระดับหนึ่งนะครับก็เลยทำให้แต่ละแผนกของเราเนี่ยมีทรัพยากรบุคคลเนี่ยในจำนวนที่เพียงพอนะครับ ด้านต่อมาก็คือว่าโรงพยาบาลเริ่มที่จะเป็นสถาบันที่เราเรียกว่าเป็นสถาบันที่ ไปทางด้าน Academy ก็คือมีเรื่องของการสอนการระบบการเรียนการสอนเนี่ยมันจะทำให้ฐานในเรื่องของความรู้ต่างๆวิชาการเข้ามาเสริมในเรื่องของการปฏิบัติให้ผมคิดว่าให้ดีขึ้นแล้วก็ตรงนี้ก็จะตรงกับคำว่าคุณภาพในเรื่องของการบริการการรักษา นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆก็ที่เป็นจุดเด่นก็คือเราเป็นโรงพยาบาลที่ได้รับรางวัลนะครับ ในหลายๆรางวัลนะครับหลักๆก็คงจะเป็นการรับรองนะครับจากสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลหรือเราเรียกว่าสรพนะครับตรงนี้เราก็ได้ทั้ง HA และ HPH นะครับอันต่อมาเราเป็นสถานที่แรกนะครับที่ประเมินมาตรฐานนะครับ DHHA นะครับร่วมกับHA นะครับซึ่งเราก็ผ่านการรับรอง ในปีที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นในเรื่องของการที่เราได้รับการรับรองนะครับงานอื่นๆก็คงจะเป็นเรามีผลงานวิชาการที่โดยเจ้าหน้าที่บุคลากรเนี่ยไปประกวดแล้วก็เราก็ได้รางวัลมานะครับ นอกจากรางวัลด้านวิชาการแล้วในเรื่องของสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น narrative medicine นะครับการจัดการหลายๆอย่างที่ เราเอื้อให้ผู้ป่วยมี เราเรียกว่า สภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นมีอะไรที่ปรับในเรื่องของกระบวนการคิด ของเจ้าหน้าที่ก็ได้รางวัลเหมือนกันเช่นหนังสั้นเราก็ได้ที่1ในระดับเขตมา3ปีซ้อน ครับผม
ค่ะแล้วผอ.ได้มีการวางแผนพัฒนาสุขภาพของคนในชุมชนยังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆคำว่าวางแผนสุขภาพชุมชนเนี่ยมันต้องมองย้อนกลับไป ว่าชุมชนมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างนะครับซึ่งจากข้อมูลของโรงพยาบาลนะครับเราก็จะมีการวิเคราะห์อยู่ตลอดเวลานะครับว่าโรคที่ป่วยจากเช่นยกตัวอย่างนะครับ5อันดับโรคแรกเรื่องของที่เราจะต้องส่งต่อบ่อยเป็นอะไรบ้างตรงนี้ก็จะมีเรื่องของอุบัติเหตุนะครับมีเรื่องของ คนไข้มีภาวะแทรกซ้อนจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเช่นเป็นเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนะครับ จากตรงนี้ครับเราก็เลยวางแผนร่วมกับชุมชน เราเรียกว่าเป็นเครือข่ายสุขภาพระดับอำเภอนะครับโดยผ่านคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอจนเราเกิดประเด็นในเรื่องของการแก้ปัญหา 1. เรื่องของอุบัติเหตุนะครับ 2. ในเรื่องของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับหรือ ที่เราพูดกันง่ายๆก็คือ NCD นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อผ่านคณะกรรมการแล้วเนี่ยเราก็จะมี สิ่งที่วางแผนในแต่ละปีในเรื่องของการจัดการ ไม่เหมือนกันนะครับเช่นอุบัติเหตุเราก็ไปดูเรื่องของจุดเสี่ยงนะครับว่าจุดเสี่ยงตรงจุดไหนที่ ทำให้มีการเสียชีวิตเยอะประสบอุบัติเหตุบ่อยนะครับอันต่อมาเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของพฤติกรรมนะครับเช่นการขับขี่รถเร็วหรือว่าถ้าเป็นภายในชุมชนเนี่ยการที่ดื่มสุราแล้วยังขี่มอเตอร์ไซค์หรือการไม่สวมหมวกกันน็อกแล้วเราไปให้ความรู้ในระดับโรงเรียนให้กับกลุ่มนักเรียนอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เราใช้ข้อมูลแล้วก็วางแผนร่วมกับชุมชนครับ
ค่ะแล้วอย่างเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลนะคะอย่างแพทย์พยาบาลด้วยกันเองเนี่ยผอ.ได้ส่งเสริมสุขภาพพวกเขายังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆถ้าพูดถึงเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยจริงๆเราก็มีการกระตุ้นเป็นระยะนะครับโดยจริงๆเราก็แบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มที่เราเรียกว่ามีภาวะป่วยนะครับอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ ซึ่งกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเราก็เราเคยใช้กิจกรรมที่เอาคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะนะครับมาเข้าในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแต่ว่าทำไปทำมาแล้วเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จก็คือเอาง่ายๆพอเราวิเคราะห์กลับไปเขาไม่มีใจให้ ตอนนี้เราก็เลยตั้งขึ้นมาว่าเป็นศูนย์ขึ้นมานะเราเรียกว่า Wellness Center นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเอาเลือกคนที่มีใจนะครับหรือว่ามีปัญหาสุขภาพแล้วเขาตั้งใจที่จะ มาเข้าร่วมกระบวนการจริงๆนะครับตอนแรกก็ใช้กระบวนการนี้นึกว่าคนจะเข้าไม่เยอะแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยเรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นไปแนวทางที่ดีนะครับเพราะว่าคนที่เข้าร่วมเนี่ยก็จะมีโมเดลลดน้ำหนักได้จริงนะครับแล้วก็ส่วนที่คนที่มาร่วมในเรื่องของการออกกำลังกายเขาก็จะมีปัญหาบางอย่างเช่นปวดหลังบ่อยอะไรเนี่ยเราก็มีนักกายภาพเข้ามาช่วยดูนะครับแล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักก็จะมีคน ที่เป็นนักโภชนะครับขององค์กรของโรงพยาบาลเนี่ยมาช่วยแนะนำการกินอาหารเพื่อที่จะลดน้ำหนักอันนี้เราก็เป็นลักษณะศูนย์ Wellness Center ของโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็ในส่วนของเศรษฐกิจศาสนาแล้วก็การเมืองผอ.คิดว่า มีส่วนที่ทำให้เกิดโรคของคนในพื้นที่ยังไงบ้างคะ
คิดว่ามีแน่นอนเลยทุกอย่างมันเกี่ยวพันกันหมดนะครับ ใครบอกว่าการเมืองไม่เกี่ยวก็จะไม่ใช่นะครับเช่นการเมืองก็จะกำหนดเราเรียกว่า public policy ออกมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีผล ถ้าดังที่สุดก็เป็น30 บาทรักษาทุกโรคใช่ไหมครับจนณปัจจุบัน30 บาทไปรักษาทุกที่ <laughs> ใช่ไหมครับถ้าอย่างนี้ครับก็คือทำให้ตัวของโรงพยาบาลต้องเปลี่ยนระบบการดูแล นะครับ ซึ่งมันก็อาจจะมีผลนะครับเช่นคนไข้อาจจะมากขึ้นเราก็จะต้องมีจำนวนบุคลากรที่เพียงพออันนี้เราก็ต้องกำหนดอยู่ในยุทธศาสตร์ว่าเราจะ มีผลิตในเรื่องของบุคลากรเปิดรับอย่างไรให้พออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนเรื่องของเศรษฐกิจและก็สังคมเนี่ย ก็มีผลนะครับใครว่าเศรษฐกิจไม่มีผลกับโรงพยาบาลก็ไม่น่าใช่นะครับเช่นยกตัวอย่างเนาะ ถ้าราคายางตก เงินไม่มีชาวบ้านไม่มีเงินนะครับ ด้านหนึ่งคนก็บอกว่าโอ้คนก็จะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิต นะครับเครียดนะครับ วันนี้จะเอาเงินหาเงินจากไหนจะให้ลูกไปโรงเรียนดี นะครับก็จะส่งผลกับด้านกายก็อาจจะมีคนไข้เข้าสู่ระบบมากขึ้น นะครับในอีกด้านหนึ่งมันก็จะมีคือมันก็จะต้อง balance สองมุมมองถ้าเศรษฐกิจแย่ แต่ก่อนที่เราแนะนำเรื่องของ Family Planning การคุมกำเนิด ถ้าจริงๆพอมีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจก็กลายเป็นว่าเขาก็ขยับเข้ามาหาเองว่า ถ้ายุคนี้มีลูกเยอะๆก็ไม่ไหวเขาขอคุมกำเนิดอย่างนี้เป็นต้นมันก็จะมีผลกับเรื่องของ การวางแผนการดูแลผู้ป่วยในพื้นที่นะครับส่วนสภาพสังคมนะครับด้วยความเป็นพหุวัฒนธรรมนะครับเราก็จะมีการจัด ระบบบริการที่แตกต่างกันนะครับเช่นสมมติว่าเราดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายคนที่เสียชีวิต แล้วนับถือศาสนาอิสลามจะมีระบบการดูแลแบบหนึ่งคนที่นับถือศาสนาพุทธก็จะมีระบบการดูแลอีกแบบหนึ่งซึ่งเราก็ทำออกมาเป็นคู่มือ สำหรับผู้ป่วยทั้งสองศาสนาเลยทั้งศาสนาพุทธกับศาสนาอิสลามเพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติเนี่ยสามารถที่จะ เราเรียกว่าทำตามสิ่งที่ คนไข้นับถือเคารพนับถือจนถึงวาระสุดท้าย ครับ
ค่ะก็ อย่างที่เราได้ฟังคำตอบกันไปแล้วนะคะทำให้เราได้มองเห็นถึงมุมมองแล้วก็การบริหารจัดการเกี่ยวกับทั้งในโรงพยาบาลแล้วก็ในพื้นที่ชุมชนต่างๆมากมายเลยค่ะก็วันนี้นะคะต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการมากๆนะคะที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้มาพูดคุยแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยได้มาลงพื้นที่ยังโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราทั้ง3คนได้เรียนรู้จากสถานที่แห่งนี้ค่ะ โรงพยาบาลเทพา โรงพยาบาลแห่งการพัฒนา สวัสดีค่ะ
Wave Beats Music.